สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับฟุกพลวัฒน์ในช่วงเก็บความรู้ของ Tzarbike นะครับก็เป็นรายการดีๆ ที่เราจะรวบรวมข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ2ล้อคู่ใจ แล้วก็นำมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังในภาษาที่เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ ก็โดยวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ที่หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยว่าเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไหมนะครับ ก็มาถึงโดยสำหรับตัวปกติแล้วนะครับรีเลย์ที่มากับตัวรถเนี่ยก็จะเป็นตัวรีเลย์ที่ไม่สามารถปรับได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะจ่ายไฟแค่ประมาณ 12 โวลต์นะครับ เป็นตัวกระจายพื้นฐานนะครับของตัวไฟเลี้ยวที่ติดมากับรถนะ ซึ่งถ้าเกิดสำหรับรีเลย์เนี่ย รีเลย์แต่งของเรานะครับ เราก็จะใส่กับเป็นไฟเลี้ยวแต่งหรือว่าไฟเลี้ยวที่เป็นหลอด LED ที่ต้องการกระแสไฟมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งสำหรับการที่เราจะเปลี่ยนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยผมก็แนะนำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่าเราควรเปลี่ยนเจ้าตัวรีเลย์ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวของรีเลย์เดิมที่มากับรถนะครับ มันจะไม่สามารถปรับกระแสไฟได้นะ ซึ่งตัวไฟเลี้ยวที่เราซื้อมาใหม่นะครับ หรือว่าเป็นตัวไฟเลี้ยวแต่งเนี่ยเขาอาจจะจำเป็นต้องใช้ตัวกระแสไฟมากกว่า 12 โวลต์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ในกรณีนี้เนาะ ก็ไฟเลี้ยวหลักๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นแบบไฟวิ่งนะอันนี้ผมแนะนำเลยว่าเราควรเปลี่ยนตัวรีเลย์ด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยตัวไฟเลี้ยวเนี่ยมันอาจจะไม่ติดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะติดเพี้ยนติดแค่ ด้านหน้าหรือด้านหลังที่เราเปลี่ยน แล้วก็เป็นตัวไฟเลี้ยวเดิมเนี่ยมันก็จะไม่ติดนะครับ เพราะว่ากระแสไฟเนี่ยมันจ่ายได้ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งตัวรีเลย์แต่งของเราเนี่ย ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือเป็นตัวกระจายไฟนะครับ หรือตัวตัดต่อไฟนั่นเองแบบง่าย ๆเลยนะครับ กระจายไฟหรือตัดต่อไฟให้ตัวกระแสไฟนะครับ จ่ายไปที่ตัวไฟเลี้ยวให้ติดใช้งานได้ตามปกติทั้งด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนตัวไฟเลี้ยวมานะ แล้วก็ตัวรีเลย์เนี่ย ที่สำคัญที่เขาเปลี่ยนกันนะครับ ก็ไว้สำหรับปรับกระแสไฟนะครับ ให้ตัวไฟเลี้ยวของเราเนี่ยกระพริบเร็วหรือว่าช้าก็แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ เพราะว่าตัวรีเลย์แต่งเนี่ยเขาก็จะสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็รีเลย์แต่งเนี่ยหลักๆเลยนะครับเขาก็จะมีแบบ 2 ขากับ 3 ขานะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับรถแต่ละรุ่นที่เราเลือกใช้กันด้วยนะครับ บางรุ่นก็จะใช้เป็น 2 ขา บางรุ่นก็จะใช้เป็นตัว 3 ขานะครับ หรือถ้าเป็นรุ่นแบบพิเศษหรือว่าเป็นตัวใหม่หน่อย มันก็อาจจะเป็นตัวกล่องรีเลย์เป็นกล่องควบคุมมาเลย เราก็เปลี่ยนรีเลย์ได้นะครับ แต่เราก็ต้องใช้สายอะแดปเตอร์หรือว่าตัวปลั๊กต่อนะครับ ต่อเข้ากับตัวกล่องแล้วก็มาเสียบที่รีเลย์ของเราอีกทีนึงนะครับ เพื่อทำการ ปรับตัวกระแสไฟเนาะสำหรับรถบางรุ่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นรีเลย์2ขากันนะครับ แบบทั่วไปเลย โดยรีเลย์เดิมนะครับเขาก็จะทำงานอยู่แค่ 12 โวลต์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ แต่สำหรับตัวรีเลย์แต่งเนี่ยก็จะสามารถปรับไฟได้ถึง 24 โวลต์นะครับ แบบสูงสุด แล้วก็ถ้าต่ำสุดเนี่ยก็จะปรับได้อยู่แค่ประมาณ 3 โวลต์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยบางรุ่นของตัวไฟเลี้ยวนะครับ มันก็อาจจะไม่ติดเลยหรือว่าไฟเนี่ยติดน้อยหรือว่ากระพริบช้าลงแบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถปรับได้ตามความต้องการนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวรีเลย์แล้วนะก็สำหรับรีเลย์นะครับ มันก็เป็น อุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ในการเปลี่ยนสำหรับการใช้ไฟเลี้ยวตัวใหม่นะครับ ซึ่งไฟเลี้ยวเดิมที่มากับโรงงานเนี่ยเขาก็จะดึงกระแสไฟตรงกับรีเลย์ตัวเดิมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ในกรณีที่ใครอยากเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ เป็นไฟเลี้ยวหลอด LED หรือว่าไฟเลี้ยววิ่งที่มีลูกเล่นอย่างอื่นเพิ่มเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ เราควรเปลี่ยนตัวรีเลย์ด้วยนะครับ เพื่อทำการปรับกระแสไฟให้ตัวไฟเนี่ยติดได้เต็มหลอดตามปกติของตัวไฟเลี้ยวที่มันควรจะออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ปัญหาเรื่องรีเลย์นะครับ ที่ใครหลายคนก็อาจจะยังงงอยู่ว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวไฟเลี้ยวแล้วเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนรีเลย์ด้วยไหมนะครับ อันนี้ผมก็มาอธิบายคลายข้อสงสัยให้แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆชาว2ล้อนะครับของทางช่องทีซ่าไบนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะนำเกร็ดความรู้ดีๆหรือว่ามี เรื่องใหม่ๆมาแนะนำหรือว่ามาบอกเล่ากับชาว2ล้อกันอีกก็อย่าลืมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับการติดตามคลิปถัดๆไปของทางร้านทีซ่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ การอธิบายหรือว่าการมาแนะนำของตัวรีเลย์เนี่ย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ